กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุคนนะจ๊ะเด้อ กล้องมันอาจสิสลัวสลัวแหน่บอกบ่ถูกปกติมันสิแจ้งคันบ่แม่นภาพไอ้18บวกเนาะจ้ะเนาะแปลกอยู่ คันภาพอีกภาพหนึ่งบ่แม่นภาพ18บวกเป็นไพ่สำรับใหม่มันสิแจ้งจังวางเลยแจ้งจังปาง ไฟดับเด้อจ้าเด้อจุดเทียนเอามื้อนี้เด้อบ่เชื่อเดี๋ยว เปิดให้เบิ่ง นี่จ้า เห็นบ่ เดี๋ยวเปิดไฟ ไฟดับจ้ะ มาเฮ็ดไพ่สันกระชับ หัวข้อมื้อนี้คือ คนรักของคุณชอบท่าไหนแบบนี้เลยเนาะจ้ะเนาะตรงๆเลย คนรักของคุณชอบท่าไหนเอามาเลยไพ่18บวกกัน ทราบไปละจ้าข้างห้องเพิ่นมาอยู่เนาะจ้าเนาะ เพิ่นเช่าไว้แล้วเพิ่นก็มาอยู่อาจสิมีเสียงรบกวนได้เด้อจ้าเด้อ ขอโทษขออภัยหลายๆ เบิ่งดู เจ็ดถ้วย ภาพท่าที่เพิ่นมักคนรักของเจ้า ที่เพิ่นมักท่านี้เด้อจ้าเด้อโอ้ยคักขนาดเนาะจูบกัน อยู่สวนดอกไม้บัดนี้ มีดอกไม้มีอยู่หลังบ้านบ่จ้าข้างระเบียงบ่ โรแมนติกขนาด ภาพอาจสิบ่ชัดเนาะจ้าเนาะเพิ่นเบลอแหมกล้องเครื่องนี่ที่ข้อยสร้างรายได้นี่ อีกภาพหนึ่ง เบิ่งแหน่ แก้ผ้าเปิดเสื้อเปิดกระโปรงขึ้นเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ตีดากเพี้ยโลดมึงเนี่ย <laughs> มาล่ามงัวไว้มึงแหน่งัว มาล่ามงัวไว้จ้าเบิ่งดู บ่ค่อยชัดเด้อจ้าเด้ออาจสิเบลอๆแหน่ มาล่ามงัวไว้เลี้ยงสัตว์นำสัตว์ก็เต็มอยู่พู้นน่ะ แล้วแต่ความมักของแต่ละคนเนาะจ้าเนาะ ความสุขของแต่ละคนบ่คือกันต้องบอกจั่งซั้นเลย ผู้ลางคนระวังเด้อจ้าเด้อระวังนอกใจคู่ครองก็เลยเบิ่งดู เมียเจ้านี่นี่สิแม่นเมียหลวงก็บ่จัก นอกใจคนรักระวังเด้อจ้าเด้อเบิ่งเด้อนี่เห็นบ่เกี่ยวนี่ เป็นดาบเป็นตาย้านเด้อจ้าเด้อให้ระวังแหน่เด้อไพ่ขึ้นมาแบบนี้ บ่แม่นเป็นไพ่18บวกบ่ระวังเด้ระวังเด้อจ้าเด้อเพราะว่ามัน ไพ่ทุกสำรับมีครูบาอาจารย์หมดล่ะบ่ว่าสิเป็นสำรับแบบใดเนาะจ้าเนาะต้องบอกจั่งซั้น ผู้ลางคนนี่โอ้ยเจ้าถืออิหยังเนาะนี่บักแตงเจ้าสิแล่นไปไสเนาะนี่เนาะ เบิ่งแม่หญิงเต้นร่ายรำ เพิ่นมาเอางานจ้าขอโทษหลายๆ ถือแตงแล่นเลยบักแตงจริง <laughs> มักอิหยังที่แปลกๆเนาะจ้ะเนาะเออห่าลางคนก็มักของแปลกนะเพศเดียวกันเนาะจ้ะเนาะพวกเนี้ย ถือแล่นเนาะจ้ะเนาะ <laughs> แบบอาจจะจัดงานเลี้ยงกันเพราะว่าเต้นเต้นกันเห็นบ่จ้าเออร่ายรำกันต้องบอกซั้นแล้วแต่ความมักความชอบของแต่ละคนเนาะจ้ะเนาะแม่หญิงคนนี้ก็งามขนาดเลยเบิ่งแหน่งาม เก่งแกร่งต้องบอกจั่งซั้นสวยผู้ใดมีเมียรูปร่างหน้าตาแบบนี้อิจฉาเด้อจ้าเด้องามขนาดเลย The Fool ไพ่รักอิสระเป็นคนที่บ่ยึดติดกับอิหยังเด้อจ้าเด้อผู้ชายคนนี้บ่ว่าสิเป็นหญิงเป็นชายพลังงานรวมเป็นคนที่บ่ยึดติดกับอิหยังเป็นคนง่ายๆสบายขนาดเห็นคู่รักนอนจู๋จี๋กันเพิ่นก็เซยบ่สนใจเลยเอออยู่ง่ายกินง่ายเด้อจ้าเด้อคนผู้นี้เออบ่ว่าผู้ใดได้ไปก็ต้องบอกว่าโชคดีอยู่เดะแต่ว่าหากเจ้าบุกจีบเลานี่ข้อยบอกว่าเลาถอยอย่างเดียวหากเลามักเดี๋ยวเลาสิจีบเองคนผู้นี้เด้อจ้าเด้อต้องบอกก่อน The Fool ก็เลย เดี๋ยวเลาสิเข้าหาเองคันเลามักนั่นบ่ว่าสิเป็นชายเป็นหญิงอันนี้เป็นไพ่ฤาษีเนาะจ้ะเนาะเศร้าเออเมียแบบคู่รักนอนกอดกัน แต่ว่าเลาเศร้าเอออาจสิบ่เก่งเรื่องบนเตียงอะจ้ะเว้าตรงๆเออบ่เก่งเรื่องบนเตียงเนาะเว้าแล้วซะเพราะว่าเพิ่นเป็นไพ่ฤาษีนะแบบอยู่แบบง่ายๆสบายๆเนาะจ้ะเนาะบ่ต้องคิดอิหยังหลายเด้อจ้าเด้อเออต้องบอกจั่งซั้นข้อยยังบ่คิดอิหยังหลายต้องบอกจั่งซั้นเออเฮาแบบว่ามาทางปฏิบัติเนาะจ้ะเนาะเรื่องนั้นก็บ่ค่อยปานใดต้องบอกจั่งซั้นเพราะว่าไพ่ฤาษีขึ้นอย่าไปคิดอิหยังหลายเรื่องทางโลกก็เลยให้มัน balance กันทางโลกทางธรรมเนาะจ้ะเนาะ The Hanged Man จ้ะเออ The Hanged Man ผู้ลางคนก็คลานมาเลยเออคลานมาเลยเออจู๋จี๋กันแบบนี้เลย ไปไสฮันนีมูนกันบ่จ้าเออมีผู้ใดบ่น้อไปฮันนีมูนกันนี่พาผู้สาวผู้บ่าวไปเที่ยวบ่ซั้นก็เสาร์อาทิตย์หยุดเนาะจ้ะเนาะพากันไปเที่ยวมึงแหน่คลานมาแบบนี้เลยต้องบอกเลยว่าคักขนาดเลยเจ้าเนี่ยรสนิยมเนาะจ้ะเนาะผู้ลางคนก็มักแบบนี้ไพ่สี่เหรียญขึ้นผู้ลางคนก็มักรูปร่างหน้าตาแบบนี้เนาะจ้ะเนาะเบิ่งดูมักให้เล้าโลมมักแบบเรือนร่างจะให้รูปเรือนร่างต้องบอกจั่งซั้นเพิ่นสิมีอารมณ์เนาะจ้ะเนาะทางด้านเรื่องแบบนี้อะจ้ะเออเรื่องบนเตียงว่าแล้วซะบางคนก็มักแบบนี้มักบ่คือกันแต่ละคนก็เลย ผู้ลางคนก็มักแผ่นหลังของแฟนเนาะจ้ะเนาะสิพากันไปดินเนอร์ทางใดเนาะนี่ไพ่สองเหรียญขึ้นมักแผ่นหลังของแฟน มักให้โชว์หลังเนาะจ้ะเนาะหันหลังเข้าทางหน้าต่างจั่งซี้บางคันผู้ลางคนก็เป็นมักแบบนี้ มักบ่คือกัน มักให้เมียใส่ชุดแบบเซ็กซี่เซ็กซี่โชว์แผ่นหลังจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะแผ่นหลังขาวงามจั่งซี้หุ่นแบบเชฟนี่โอ๊ย เบิ่งแหน่ก้นเป็นก้นเอวเป็นเอวหน้าอกเป็นหน้าอกเนาะจ้ะเนาะผู้ลางคนก็มักให้เมียแต่งตัวก็เป็นสิ่งที่ดีจ้าหวงหลายก็บ่ดีคือกันแม่หญิงมันคู่กับความสวยความงามอยู่แล้ว ผู้ลางคนก็หวง หวงเมียให้อยากให้อยู่แต่ในบ้านเนาะจ้ะเนาะบ่ค่อยดีปานใดเด้อไพ่สี่ดาบนี่ผู้ลางคนก็อยากให้เมียอยู่แต่ในบ้านบ่อยากให้ออกไปไสเนาะจ้ะเนาะต้องบอกจั่งซั้นให้เพิ่นออกไปข้างนอกเด้อจ้าเด้ออย่าสุกักขังเพิ่นหลายต้องบอกจั่งซั้นเห็นบ่กรรไกรอันนี้ก็เป็นกุญแจเหมือนกับกักขังเพิ่นไว้จั่งซั้นนะบ่ให้เพิ่นออกไปไสต้องบอกจั่งซั้น Temperance บางคนก็มักสิมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเด้อจ้าเด้อผู้ใดสิ เดินทางไปไสเกี่ยวกับเรื่องฮันนีมูนก็ได้สิได้ไปเด้อจ้าเด้อเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีสิพาคู่รักไปฮันนีมูนหม้องใดที่เจ้าอยากไป วันหยุดเนาะจ้าเนาะเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดของเจ้านั่นล่ะที่เจ้าสิพากันไปก็สิได้ไปดังเจ้าปรารถนาทุกประการนะข้อยขอจบไพ่ Temperance นี่ล่ะ หากผู้ใดมักการอ่านไพ่ข้อยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนติ๊งๆให้นำแหน่เด้อจ้าเด้อสวัสดีจ้า มันอาจสิบ่ชัดแหน่เด้อจ้าเด้อเพราะว่า ปกติข้อยสิได้ใช้อีก เครื่องหนึ่งเนาะจ้าเนาะเครื่องนี้มันเบิ่งก่อนมันตัดต่อได้บ่ ข้อยอยากส่งออกเลยนะข้อยเลยใช้เครื่องนี้